สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป deck profile วันนี้นะครับนะก็อย่างที่เราเคยบอกกันตั้งแต่เปิดGBT 13 ทั้ง-1-2 แล้วว่าในชุดมันไม่มี deck profile เลยถ้าจะมีมันจะมีได้แค่ deck เดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือ deck นี้นะครับ Gold Paladin สาย garmore ครับผมนะหรือว่าสายสวนสัตว์หรรษาของเรานั่นเองนะครับก่อนอื่นต้องบอกกันก่อนเลยว่าการจัด deck เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกการจัด deck คือการจัด deck ที่แอตโตถนัดก็เอามาเสนอนะครับเป็น deck นะครับให้น้องๆดูสนุกสนุกนะครับ deck นี้บอกเลยสนุกนะครับนะโอเคต้องบอกก่อนว่าชุดมันไม่สามารถใช้ของใหม่ทั้งหมดจัดได้ของใหม่เป็นแค่องค์ประกอบเท่านั้นในชุดนี้ซึ่งมันมีหลายตัวมากๆนะครับที่มันไม่สามารถ เรียกว่ามันไม่สามารถใช้ต้องใช้ของเก่าแล้วกันนะครับแล้วก็แอตโตขาดไปบางใบนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกว่า ใบไหนที่เราขาดไปแล้วก็ถ้าน้องๆหาได้ก็โอเคนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับตัวเริ่มครับผมแอตโตใส่เป็นตัวนี้ถามว่าทำไมใส่เป็นตัวนี้ตัวใหม่ใส่ได้ไหมใส่ได้แต่รู้สึกว่าความชอบส่วนตัวของแอตโตรู้สึกว่าตัวนี้มันเหมาะกับ combo ที่แอตโตใส่ไว้มากกว่านั่นเอง trigger ครับ เราก็ถอดสมองทิ้งไปแล้วเราก็บอกว่าทุกตัวมันต้องติด high bleed ครับผม ซึ่งต้องบอกว่าในชุดนี้มันให้ตัว heal trigger ติด Liberator ติด high bleed ด้วยนะครับคิและติด Liberator เป็น high bleed ด้วยนะครับ stand trigger นี่ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ stand trigger นี่มาจากชุดGFTD 01ก็คือ ชุด starter ของ Gold Paladin นะครับ Go G นะครับมันให้ตัวนี้มาซึ่งเจ้าตัวนี้ติด high bleed ด้วยนั่นเองนะครับแต่ไม่ติด Liber นะครับแล้วก็ ตัวสุดท้ายเป็น draw trigger ติด high bleed นะครับในที่แอตโตลองไปดูมาซึ่งแอตโตไม่มีนะครับอยู่2ตัวที่เป็น Liberator ที่เป็น high bleed ถ้าน้องๆมีน้องๆสามารถใส่ได้คือ draw trigger เนี่ยในชุด TD ที่เป็น Gold Paladin ที่เป็นของ Blue Flame อ่ะที่มีหน้ากล่องเป็นเพอร์ซิวาลอ่ะนะครับอันนั้นน่ะ มันจะมีตัวกระต่ายตัวหนึ่งที่เป็น draw trigger ในนั้นน่ะมันเป็นเผ่า high bleed นะครับซึ่งแอตโตไม่มีแล้วเอามาใส่แทนตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับ stand trigger อ่ะก็ใช้ stand ของ Gold Paladin ของสาย Blue Flame อีกเช่นกันที่เป็นหมาตัวสีฟ้านั่นแหละเอามาใส่ถ้ามีให้เอา2ตัวนั้นมาเปลี่ยนนี่นะครับ deck มันจะติดปัญหาที่ว่ามันไม่ใช่ Liberator ทั้ง2ใบนะครับตัวนี้แต่ถามว่าเล่นได้ไหมไม่มีปัญหาขอให้มันเป็น high bleed พอครับสวนสัตว์หรรษาเราต้องเปิดได้นะครับผมโอเคนะครับตัวเริ่มก็แนะนำตัวนี้แหละนะครับซึ่ง มันเข้ากับ combo อ่ะมาที่เกรด1ครับเกรด1เป็น PG ครับผมติด High Beat เช่นกันนะครับ PG ตัวนี้มันมีความสามารถในการ ใช้ตัวเองจากในหลุมได้ด้วยนะครับซึ่งมันให้เก็บ unit 2ใบนะครับขออนุญาตต้องเป็น Liber หรือเปล่านะครับมันบอกว่า บายตัวมันเองบายตัวที่ชื่อเหมือนมันในหลุม1ใบนะครับแล้วก็เลือกการ์ดไม่เกิน2ใบนะครับที่ใน circle ไหนก็ได้ที่ไม่ช่อง vanguard คุณนะครับไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณนะครับถ้า1เลือก1ใบหรือมากกว่าเนี่ยนะครับดูการ์ด3ใบ top deck นะครับผม call การ์ด1ใบลงช่อง rear guard ที่เหลือนำไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดไอตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเอาตัวที่ล็อกกลับไปได้นะเพราะว่ามันบอกว่ามันเลือก circle นะครับที่ไม่ใช่ van นะครับแล้วมันก็ติดไฮบริดด้วยถือว่าดีมากเลยอ่ะ ตัว soul blast 2หงาย dam 2ครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า deck มันกิน dam พอสมควร ตัวนี้เราใส่มาเพื่อเอามาใช้หงาย dam แต่ว่ามันไม่สามารถ call จาก deck ออกมาได้ดื้อๆมันอาจจะต้องจำเป็นที่ต้องจั่วขึ้นและใช้โอกาสมันเลยติดน้อย อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวเมื่อมีตัวอื่นลงครับ ตัวนี้จะบวก 7,000 นะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดครับ แค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลของชุดใหม่นี่แหละนะครับ ตัวต่อมาตัวนี้มีความสามารถในการ unlock ได้ด้วยนะครับ bind ตัวมันเองนะครับนะและมีเทคหนึ่งครับผมในช่อง rear guard ครับผมเอามันกลับเข้าใต้กองครับ counter blast หนึ่งการ์ดที่ติดชื่อ Liberator นะครับสามารถ stride ได้ นะครับ อันนี้ก็จะใส่ไว้อย่างนี้เลยนะครับนะตามนี้ซึ่งตัว deck มันก็เอาตัวนี้แหละมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วย stride แล้วก็ไอ text ช่วย stride แม่งไม่ติด gen break ด้วยนั่นเอง อ่ะเกรด2ครับ ตัวนี้หายากเหมือนกัน เป็น Liberator ครับ เมื่อมันถูก call ลงช่อง rear guard จากกองการ์ดเปิดการ์ด5ใบ top deck หาเกรด3 1ใบแสดงและนำขึ้นมือนะครับและที่เหลือเอากลับกองและสับ อันเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่า เอาตัวเริ่มมา combo กับเจ้านี่ เพราะถ้าเกิดเปิดเจอ เราจะ call มันลงมาแล้วก็จะเปิด 5 หา 3 นะครับ เพราะว่าเกรดมันไม่มีทิ้งไตตรงๆ มันมีแต่ทิ้งไตแบบต้อง counter blast อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ต่อมาอันนี้ก็หายากนิดนึงมันใบเก่านิดนึงนะครับ มีความสามารถ resist กับอีกอันหนึ่งก็คือติด unite เมื่อจบ turn ครับ สามารถเอามันเข้า soul นะครับ แล้วหงาย dam ได้ตัวนี้เอามาเติม soul กับหงาย dam เพราะว่า deck นี้ขาด soul นิดนึงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอก dam มันค่อนข้างใช้ยากเอาตัวนี้มาได้นะครับ มันสามารถ call จากมือลงไปดื้อๆได้แล้วก็ติด resist ด้วยนั่นเอง อ่ะหมาตัวใหม่ครับผม อันนี้ติดไฮบริดครับ หมาตัวนี้มีความสามารถคือถ้ามันถูก call จากช่อง rear guard ปุ๊บนะครับ counter blast 1 soul blast 1ครับ เปิดการ์ด3ใบ top deck call การ์ดไม่เกิน 2 ใบที่ติดชื่อ Liberator ลงช่อง rear guard นะครับ ที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นการเปิดแล้วเปิดต่อ อ่ะ สุดท้ายเป็นตัวนี้ครับผม อันนี้จาก gbt03 นะครับ มันมีความสามารถคือถ้ามีการ์ดใบอื่น call ลงช่อง rear guard เนี่ย มันจะบวก 2,000 แล้วนะความสามารถตี hit หงาย dam มันบวกเป็น stack ได้ด้วยนะ จริงๆ มันหลายๆคนก็ไปยัดกับบูเฟมนั่นแหละนะครับ แต่ก็อยู่กับ deck นี้ก็สนุกดีครับ มันติด Liber ด้วยนั่นเองนะครับนะเกรด2จะติดไฮบริดแค่ตัวหมาอย่างเดียวนะครับ ตัวอื่นจะไม่ติดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดี บอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหา เกรด3ครับผมก็จะเป็น garmore ครับร่างใหม่ครับผม แล้วก็จะเป็น garmore ร่างเก่าที่เป็น Liberator ทั้งคู่มันคือ Liberator ทั้งคู่แหละนะครับนะถามว่าพี่ผมไม่ใส่ garmore ร่าง TD ได้ไหมที่เขาลงมาช่อง van counter blast 2เรียกอะไรก็ได้1ใบ คือถ้ามันไม่มีจริงก็ถึงขั้นต้องใส่นั้นก็ต้องใส่นั้นเป็นตัวรองนะครับ แต่ก็จำเป็นจะให้ใส่ตัว Liberator ไว้ดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยๆมันยืน11,000ครับ อันนี้กรณีที่เหี้ยสุดละมันคือยืน11,000นะครับนะแล้วก็หลักๆ main เราจะอยู่ที่ตัวนี้ใบนี้เราใส่ไว้แค่7ใบพอเพราะเกรด3เราใส่12ใบนะครับ stride ครับ deck garmore ก็ต้องใส่ garmore นะครับ สี่ใบไปเลยนะครับG guard ต้องบอกก่อนว่าแอตโตหรือ G guard ไม่เยอะมากนะครับสำหรับ Gold Paladin นะครับก็จะมีเมียวหนึ่งใบแล้วก็เหล็กแล้วก็น็อตแล้วก็ดำนะครับแล้วก็ไฟนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆไอ้สองตัวนี้เทคมันทับกันทิ้งมือเหมือนกันไม่ต้องใส่น็อตก็ได้ให้ไปใส่อีกตัวหนึ่งแทนนะครับตัวที่เอาไว้ทิ้งมือนะครับหาของนะครับไว้เปลี่ยนมือนั่นแหละแต่แอตโตไม่มีก็ช่างมันเป็นตัวนี้ก็ได้ไม่แย่นะครับสเปียคอร์สครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้มันเป็นตัวฟรีนะถามว่ามันเป็นตัวฟรีพี่มันได้มาฟรีหรอเปล่าก็คือน้องๆจะใส่อะไรก็ได้ใน2ตัวนี้แต่ว่าโอเคเลือกใส่สเปียคอร์สแล้วกันแล้วก็ตัวติดริเบอร์ตัวใหม่อันเนี้ย เผื่อผิดฐานเป็นฐานเก่าเมื่อไหร่เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับซึ่งเอามาช่วยในเรื่องการเล่นตรงนี้ได้แล้วก็สุดท้ายครับผมก็จะเป็น ตัว กุ้งกิ้งสไตล์ใหม่ที่เพิ่งออกมาในชุดนี้ที่มันทำ4ได้นั่นแหละแล้วก็ห้ามกาดอันนี้ต้องบอกว่าเอาไว้กันผิดฐานด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไว้กดเกมด้วยถ้าสมมติว่าเขามี PG แล้วเขาไม่มี G guard ตัวนี้ค่อนข้าง work เลยโอเคอ่ะเรามาดูกันถึงวิธีการเล่นเลยดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผม อ่ะมาถึงวิธีเล่นนะครับของ deck นี้ต้องบอกก่อนเลยว่าต้นเกมมันจะทำได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะครับแล้วก็ปลายเกมก็มีลูกเล่นที่เรื่อยๆนะครับ deck นี้ไม่ได้เป็น deck ที่เก่งนะแต่เป็น deck ที่เล่นและสนุก นะครับโอเค วิธีการเล่นก็ ride ไปเรื่อยๆครับซึ่งมันจะมี เล่นได้ตั้งแต่เกรด2เลยนะครับในตัว deck มัน อ่ะ ride เป็นตัวนี้ก็ได้ปุ๊บ เราทีนี้เรา ride ปุ๊บในช่วงเกรด2เนี่ยพอมันมี dam นะครับเราก็ตีไปเลยครับ นะตีเสร็จปุ๊บอ่ะ counter blast 1เกิดตี hit counter blast 1เอามันเข้า soul ครับเปิด3 call 1ออกมาในสภาพ rest ถามว่าตอนนี้ถ้ามีอะไรแนะนำจะแนะนำตัวอะไรบ้างถ้าสมมติเปิดเจอนะครับเอาแบบ recommend นะครับ recommend เลยจะ recommend เป็น2ใบนี้ ซึ่งถ้าใครเจอ2ใบนี้ใบไหนก็ได้จริงๆมันอาจมีโอกาสจะเปิดเจออะไรก็ได้แต่ถ้าโอกาสว่าเปิดเจอ2ใบเนี่ยถ้าเปิดเจอพร้อมกัน2ใบให้หยิบใบนี้ก่อนให้หยิบใบเกรด2ก่อนถ้าเปิดเจอพร้อมกันใบเดียวหรือใบไหนก็ตามให้หยิบเลือกใบใดใบหนึ่งอันนี้อันนี้คือตัวที่ recommend ในการเปิดนะครับนะว่า ถ้าเปิดเจอก็หยิบขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องคิดมาก ให้สมมุติกรณีที่ดีที่สุดก็คือให้เอาตัวนี้ลงมานะครับผมแล้วก็จะเปิดการ์ดจาก top deck ที่เหลือจากตรงนั้นไปเรียงไว้ได้กองก่อนแล้วก็เปิดการ์ด top deck อีก5ใบ เลือกการ์ดเกรด3 1ใบที่เปิดเจอขึ้นมือถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรจากนั้นสลับกองการ์ดครับอันนี้เป็นโอกาสเอาตัวหาตัวทิ้งไตเพิ่มแต่ถ้าสมมุติเราได้ตัวนี้มาก็คือให้เซตไว้ข้างหลังแล้วก็พอเข้าสู่ช่วง stride อ่ะให้มันกลับไปใต้กองนะครับแล้วก็ counter blast 1การ reverse stride แต่ทีนี้มันเสีย counter blast ครับเราเลยไม่แนะนำแต่ว่าเราแนะนำเป็นตัวนี้แทนโอเคตัวนี้พอมันจบหน้าที่นี้แล้วเราทิ้งได้เลยนะเราสามารถ intercept อะไรทิ้งได้เลยนะครับซึ่ง ในการ stride อ่ะ อันนี้เราจะพูดถึงในกรณีที่ ผิดฐานก่อน เดี๋ยวเราจะยิงเพราะว่าถ้ามันถูกฐานปุ๊บ เราจะยิงยาวทีเดียวเลยนะครับ ในการ stride ในการ ride เนี่ยขึ้นเกรด3เนี่ย เนื่องจากว่าตัว deck มันไม่มีตัวหาฐานนะครับ มันมีโอกาสสูงที่เราจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมันผิดฐาน ถามว่ามันผิดฐานคือมันไม่มีเทคฐานนั่นแหละนะครับนะ ถ้ามันไม่มีเทคฐานปุ๊บนะครับ แล้วเราทำการ stride เนี่ย ที่ stride จะมีแนะนำเป็น 2 ตัวครับ จะมีตัวนี้กับตัวกุ้งกิ้งนะครับร่างใหม่กุ้งกิ้งร่างใหม่ต้องอาศัยมือลงจากมือนิดนึง2ใบทำให้มันติดอยู่ในแล้วก็หงายตัวมันเองเพื่อเอา4ได้ไปเลยนะครับเทคมันไม่เอาอะไรมากเราจะเอา4ได้ครับต้นเกมเติมมือไปเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติแบบว่า เราต้องการสแปมตัวมาตีเนี่ยก็ ถ้าแบบมือมันมีแต่ trigger เอาง่ายๆ ถ้ามือมี trigger เยอะเนี่ยต้องไม่มีตัวเล่นเลย แล้วก็อันนี้ก็ได้ครับผมลงมาปุ๊บ แล้วก็ hard มันติดชื่อ hard OG มันติดชื่อ Liberator อยู่แล้วก็สามารถ counter blast 1นะครับนะมันเป็น active นะ set board ก่อนก็ได้นะครับ counter blast 1การ์ดที่มีคำว่า Liberator เปิดดูการ์ด3ใบ call 2ใบที่เหลือนำไปเรียงไว้ใต้กอง อันนี้มันก็จะได้ unit มาช่วยเล่น 2 ใบนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่สถานการณ์ว่าจะเป็นตัวไหนก็แนะนำไปแล้วเนาะ2ใบนี้นะครับอ่ะ แต่ถ้าใน turn หน้าปุ๊บถ้า ride กลับไปฐานใหม่ได้ก็ ride กลับไปฐานใหม่นะอ่ะทีนี้ในกรณีที่ฐานตรงครับ ฐานตรงนะครับ ฐานตรงจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากครับสำหรับ deck นี้นะครับ คือมันจะค่อนข้างเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ ฐานตรงนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับถ้าฐานตรงปุ๊บ stride เป็นตัวนี้เลย เพราะมันบอกว่าเมื่อมี stride นะครับที่ติดชื่อ OG เป็น Liberator stride ทับมันอย่างเงี้ย มันสามารถ counter blast 1เปิด3 call 2ได้ อันนี้คือเทคของฐานนะครับ พอ stride ได้ปุ๊บนะครับ แล้วก็เปิด แล้วก็ counter blast 1ก่อน counter blast อะไรก็ได้เลยนะครับ เปิด3 call 2ที่เป็น Liberator อ่ะ เราจะเป็นตัวนี้ก็ได้ปุ๊บ เสร็จปุ๊บอาจจะเป็นเกรดหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะ ส่วนตัวแอตโตเปิดเจอตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ เป็นอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งจริงๆไอเนี้ยมันเห็นเจ้านี่แล้วนะ เพราะว่ามัน call ลงมาพร้อมกันนะครับ มันก็จะบวก 2,000 ไปในตัวแล้ว จริงๆนี่มันก็เห็นนี่เหมือนกัน ถามว่าใครมาก่อน มันไม่มีใครมาก่อนมาหลัง มันเปิดเจอพร้อมกันทั้งคู่นะครับ ไอ้นี่จะบวก 7,000 นะครับ เป็น 5 กับ 2 ไป นะครับ ตามนี้เลย เพราะว่ามันเปิดคู่ลงมานะครับ boost ก็แรงตีก็แรงครับ และทีนี้เราสามารถ counter blast อีกหนึ่งได้ครับ การ์ดที่ติดชื่อ Liberator แล้วก็เปิด 3 call อีก 2 ได้ ซึ่งมันจะเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้พูดตรงๆเลยว่ามันจะเจอตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันอาจจะเจอเป็น อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วเจออันนี้ก็เปิด3ฮะ เปิด 5 หยิบ Liber ได้อีกนะครับ แล้วก็เป็น ตัวนี้ อ่ะ เป็นหมานี่ก็ได้ ไว้ set board ไว้เล่น turn หน้า ทีนี้ ต้องบอกก่อนว่า ทุกอย่างมันไม่ได้ perfect ครับ โลกแห่งความจริงโหดร้ายเสมอนะครับ ถ้าเปิดปุ๊บ แล้วเกิดเจอ trigger อ่ะ สมมติเปิดมา แล้วเกิดเปิดไปเจอ critical trigger ถามว่า call ได้ไหม call ได้ call ลงไปเลย ไม่ต้องซีเรียสนะครับไอ้นี่ก็จะบวกอีก4เป็น6นะครับแค่นี้ นะทีนี้เราตีเราจะเอาข้างนี้ตีก่อนเพราะว่าตีฮิตได้หงาย dam นะครับพลังมันเยอะกดแม่งไปก่อนเลยนะครับตีฮิตหงาย dam ก็โบเข้าไปครับนะเอา van วิ่งตามเพื่อได้ stand ก็ stand ตัวนี้กลับมาตีได้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีอะไรมากมันเป็น common อย่างเดียว มันเป็น common ในการเล่นมากๆเลยก็คือตีไปเฉยๆนะครับ จบ turn stride out ครับ พอ stride out เสร็จปุ๊บ ทีนี้แหละ text มันจะได้ทำงานเทคล่างนะครับ มันบอกว่าให้เก็บนะครับการ์ดที่ติดชื่อ Liberator 2 ใบนะครับ ไปไว้ใต้กองการ์ดนะครับ เลือก rear guard ของเรา 2 ใบที่ติดชื่อ Liberator ไว้ใต้กองการ์ดเสร็จปุ๊บ เมื่อจบ turn คุณสามารถจ่ายค่า cost จ่าย cost จั่วการ์ด1ใบ มันสนุกตรงนี้ครับ พอมันเปิดเจอ trigger ปุ๊บ อ่ะ เอาเฮ้ย ไม่ได้ใช้ปุ๊บนะครับ สวมปุ๊บจั่วเอามือคืน เพราะว่าเราใช้ counter blast ในการเรียกตัวอยู่แล้ว มัน counter blast 1เรียกได้ต้อง2ตัว แล้วมันก็เรียกกลับไปอย่างนี้ โอเค สบายเปลือสะดือโบครับผม อ่ะ ไอตัวนี้อาจจะเสพไปหรือว่าอะไรก็ตามพยายามรักษาตัวนี้ไว้นิดนึง แต่ถ้ารักษาไม่ได้ก็ช่างมันครับ มันไม่ได้สาระสำคัญอะไรในการเล่นขนาดนั้น ทีนี้ต่อมาครับ ต้องบอกก่อนว่าในอันเนี้ยมันค่อนข้างจะเสียมือด้วย แล้วก็จะเป็นการเล่นที่ ต้องสนามมันจะไม่ครบ มันจะ call ได้ไม่เหมือนกุ้งกิ้งเอาง่ายๆกุ้งกิ้งมันจะ call ได้เต็มสนามไวกว่านะครับ เพราะว่ากุ้งกิ้งมันมีทั้งกอเลียสมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะ call ได้ไวกว่าอ่ะ พอมาเป็นตรงนี้ปุ๊บ ใน turn ต่อมาเรา stride ครับ หลังจากเนี้ยบอกเลย นะครับ recommend อยู่ตัวเดียวอีก4 stride แม่งก็เล่นแม่งอยู่ตัวเดียวก็คือ stride garmore นะครับ เหมือนเดิมครับ stride garmore มันชื่อ Liberator นะครับ มัน ขออภัยมันไม่ชื่อ Liberator มันชื่อ garmore นะครับ แต่ว่าไอเทคมันบอกว่าถ้าตัวที่ติดชื่อ garmore Liberator stride ทับมันได้ทั้งสองชื่อ เราก็ counter blast 1ครับ เปิด3 call 2เปิด3 call 2เสร็จปุ๊บสมมุติเจออย่างนี้เหมือนเดิมครับ มันก็จะลงมา1เรา call แบบเวอร์ๆหน่อย ก็จะเป็นอย่างนี้2เสร็จปุ๊บ ตัวนี้เห็น call เสร็จปุ๊บจะบวกไป 4,000 บวก7ตัวของสองตัวนี้บวก7บวก7เอาเป็นว่ารู้กันว่าบวก7แล้วกันลูกเต๋ามันไม่มีลูกเต๋าหน้าใหญ่ขนาดนั้น เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สามารถใช้ text ของ garmore ได้ครับ มันมี text ล่างอยู่ในเป็น active นะ counter blast 1 soul blast 1ครับก็จ่าย cost เสร็จแล้วสมมติจ่าย cost เสร็จแล้ว เปิด3แต่อันนี้จะ call ได้แค่ใบเดียวนะครับนะ call ก็ ในส่วนของตัวนี้ text ของ garmore เนี่ย การ call ของมัน call เปิด3 call 1 call อะไรก็ได้นะครับ ลงช่อง rear guard call อะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรา เปิดเจอเกรด1 soul blast 2หงาย dam 2อย่างเงี้ย ก็สามารถลงได้นะ ตัวนี้มัน call อะไรก็ได้ หรือไปเจอเกรด2ตัวที่เอาไว้ใช้ หงาย dam ก็สามารถลงนี่ได้เช่นกันนะครับนะก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ว่าก็เลือกเอาแล้วกันถ้าเปิดเจอก็ให้เลือกเอานะครับไอ้นี่เห็น call มาอีก อันนี้ขออนุญาตเช็คเทคนิดนึงว่า vanguard ต้องเป็น Liberator ด้วยไอตัว rear guard นะครับ ถ้ามี call ตัวทองอ๋อแค่ vanguard ติด Liber เฉยๆมันก็บวกอีกนะครับอันนี้ก็บวกเป็น6 6,000เสร็จปุ๊บเราจะ call อะไรลงจากมือก็ได้ครับให้มันเต็มซึ่งอย่างที่บอกไปสมมติเรามีนี่ก็ call ปุ๊บ soul blast 2หงาย dam นะครับทีนี้เทคตรงนี้มันจะเริ่มสนุกที่เราจะใช้ text garmore ครับ text บน garmore ต้องบอกว่าของเก่าเนี่ยแอบเล่นยากเพราะว่ามัน หลาย ๆ อย่างมันไม่ได้อำนวยกับตัว deck มากนะครับ text บน garmore บอกว่า active ครับผมในช่อง vanguard once per turn gen break 2นะครับเลือกการ์ด1ใบจาก drop zone เราไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณนะครับก็ตรงเนี้ยแนะนำว่าให้เลือกเป็น trigger หรืออะไรก็ได้ที่มันตก drop ไปแล้วเนี่ยให้ไปเสียบไว้ใต้กองนะครับพอเสียบไว้ใต้กองเสร็จปุ๊บมันจะเปิดการ์ดจาก top deck ครับผม6ใบนะครับเปิดการ์ดจาก top deck 6ใบถ้าเปิดมาปุ๊บนะครับต่อจำนวน1ใบที่เป็นไฮบริดเนี่ยก็เลือก unit 1ตัวบวก 4,000 นะครับถ้ามี4ใบนะครับหรือมากกว่าที่เป็น hybrid van เราจะบวกเป็น2 cri นั่นเองนะครับซึ่งอ่ะเปิดมาความสนุกมันอยู่ที่การเปิดนี่แหละสมมุติเปิดมาอย่างเงี้ยเจออ่ะคือตัว deck แม่งอ่ะมันไม่ไอตรงที่เปิดไฮบริดอ่ะมันไม่ได้บอกว่าเป็น trigger มันไม่ได้บอกว่าเป็น Liberator ไม่ใช่ trigger สิ Liberator มันเจออะไรก็ได้ขอให้มันเป็นไฮบริด นะครับ โอกาสติดมันสูงมากสมมติเปิดมาเป็นอย่างเงี้ยมันก็ติดไฮบริดหมดอ่ะบวก 4,000 all board van บวก2 cri ที่เหลือเอาแล้วก็เอาการ์ดที่เปิดดูเอากลับเข้ากล่องสับ deck van มี2 cri แล้วนะครับมันก็จะตีอยู่แค่เนี้ยอันนี้ตีปุ๊บ15 15บวก7เป็น22 22บวก8เป็น 30,000พอดีอาจจะไม่ปัดเศษนิดนึงนะจริงๆถ้าเป็นตัว 9,000 จะปัดเศษพอดีนะครับแต่ว่าไม่ปัดเศษไม่เป็นไรเราจะเอามาหงาย dam แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ van ตีไปได้นะครับผมก็บวก 4,000 4,000 อยู่ดีทุกตัวจะบวกพลังอย่างนี้หมดนะครับซึ่ง มันจะบันเทิงตรงที่ว่า จริงๆอ่ะบอร์ดมันจะไม่ได้ perfect หรอกมันจะมี trigger มีอะไรโปรยเต็มไปหมดเราสามารถเอาการ์ดพวกนั้นไปเสียบไว้ใต้กองได้เรื่อยๆนะครับไปเสียบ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 ไว้ใต้กองเรื่อยๆตอนจบ turn ที่ stride out ถ้าตัวไหนเป็น Liber เราก็สามารถเสียบแล้วก็จั่วมือกลับเสียบแล้วก็จั่วมือกลับได้หรือว่า sac แล้วก็เอาตัวเก็บแล้วก็จั่วมือกลับได้นะครับนะก็จะเป็นในประมาณนี้ทั้ง deck เลยนะครับตัว deck มันมีเจ้าหมานี่กับ PG ที่สามารถจัดการกับเรื่องล็อกได้เจ้าหมานี่ จัดการเรื่อง unlock ได้แล้วก็ PG สามารถจัดการเก็บการ์ดอยู่ที่อยู่ใน circle ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ช่อง vanguard เราก็เหมือนเดิมเอาไปเก็บไว้ใต้กองสำหรับตัวที่ถูกล็อกก็เก็บแม่งเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะครับนะก็เป็นประมาณนี้ครับ deck มัน unlock ได้ด้วยนะครับแล้วก็โจมตีได้อะไรได้ซึ่งแน่นอนครับ deck มันอาจจะไม่ได้หวือหวาเก่งมากอะไรแต่มันเป็น deck ที่ใครอยากให้ใครที่จัดได้ให้จัดลองเล่นจะไปเปลี่ยนเกรด2ให้มันติดไฮบริดเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับมันถือว่ามันสนุกมากนะครับมันเปิดปุ๊บจากที่อาโตลองคือแม่งเปิดปุ๊บแล้วมันก็ติดแล้วก็ตี2 cri 2 cri ทุก turn ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเราไม่ต้องตี2 cri 4 turn ติดกันก็ได้นะถ้าเรามองว่าเฮ้ยเขาไม่มี G guard แล้วเขามีเกรด1อย่างเงี้ยขึ้นไปเรา stride เป็นอันใหม่ขออภัยไม่ใช่อันใหม่นั่นหรอยอดเรา stride เป็น กุ้งกิ้งใหม่ออกมานะครับ แล้วก็เอากุ้งกิ้งใหม่อ่ะมัน gen break 3มันก็1ขึ้นห้ามการ์ดแล้วก็หงายตัวมันเองได้4ไดด้วยซ้ำนะครับ โอเค ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะท้ายคลิปก็จะดูแล้วกันว่าใช้อะไรบ้างสำหรับชุดนี้นะครับผมแล้วก็อย่างละกี่กล่องเนาะก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe ผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราข้างๆปุ่ม Subscribe ตอนนี้เรามีปุ่มสมัครสมาชิกนะครับนะเพียงเดือน35 บาทเท่านั้นได้ดูคลิปก่อนใครแล้วก็จะมี คลิปพิเศษให้สำหรับ member ด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ฝากแฟนเพจด้วยครับผม Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official สามารถเข้าไปกดไลค์แฟนเพจเรากันได้เนาะก็จะมีคอนเทนต์ให้ดูกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ใครสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับสามารถติดต่อได้เพจ TRAP Shop ลิงก์ description ข้างล่างเลยวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปต่างๆว่าเราผมสวัสดีครับ